สิ่งสำคัญที่สุดถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของตนเองคือสานงานต่อที่ท่านเลขาระพีสุจริตกุลได้วางไว้ แล้วก็ที่คณะกรรมการก.ล.ต.ได้ได้เห็นชอบนะคะเพราะงั้นหน้าที่จุดแรกเลยคือทำให้งานเนี่ยเดินไปตามแผนงานประจำปีที่กำหนดไว้ได้ตาม เค พี ไอ ที่แต่ละส่วนและงานของในก.ล.ต.ดำเนินการอยู่นะคะเพื่อให้มั่นใจว่า กำหนดการอะไรส่งมอบอะไรเนี่ยจะต้องมีการส่งมอบได้ตามกำหนดการที่ว่านะคะอันที่สองก็แน่นอนละค่ะเป็นฐานะเป็นผู้มาใหม่นะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือก็ต้องมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เคยน้องคุยกับท่านผู้บริหารแล้วก็น้องๆอยู่แล้วว่ามีอะไรให้ตนเองเนี่ยสนับสนุนงานเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้แล้วก็ให้ บอกเล่ากันมาสำคัญสุดคือเมื่อกี้ก็เน้นมาตลอดเวลาคือทำงานเป็นทีมความสำเร็จนะคะจะเกิดขึ้นจากการทำงานเป็นทีมด้วยความ เข้าใจนะคะและพูดคุยกันสื่อสารตัวเองเนี่ยเน้นเรื่องของการสื่อสารอย่างมากนะคะ คำว่าเป็นทีมเนี่ยไม่ลำพังเพียงเฉพาะทีมในก.ล.ต.แต่ทีมกับ stakeholder ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนก็ต้องทำงานด้วยกันใน keyword คือเรื่องของบูรณาการนะคะแต่ละคนเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการนัดหมายพูดคุยกันนะคะเพราะงั้นสิ่งที่จะพบมากขึ้นตอนนี้คือเรื่องการสื่อสาร ระหว่างกันนะคะแบบที่ เข้าใจ ซึ่งกันและกันในส่วนนี้นะคะแต่สำคัญสุดวิสัยทัศน์ก็ตรงเป็นไปตามที่ก.ล.ต.เนี่ย หวังไว้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ตัวเองคิดว่า ต้องตอบโจทย์ให้ได้คือทำอย่างไรในส่วนให้เป็นกลไกสำคัญนะคะเสริมสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนนะคะเสริมสร้างศักยภาพของเศรษฐกิจประเทศสำคัญที่สุดอันนึงคือเสริมสร้างศักยภาพในความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะเพราะงั้นเนื้องานของก.ล.ต.ทั้งด้านพัฒนากับงานบังคับใช้กฎหมายต้องไปควบคู่กัน ก็ต้องถือว่าก.ล.ต.สมัยท่านระพีสุจริตกุลก็ดำเนินการไว้อย่าง ก้าวหน้าหลายเรื่องนะคะตอบโจทย์ใจประเทศไทยก็น่าจะเป็นประเทศแรกๆที่ออกพรกสินทรัพย์ดิจิทัลมีโอกาสไปประชุมคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์โลกที่ซิดนีย์ก็โจทย์เหล่านี้ล่ะค่ะไม่ว่า FinTech Blockchain เอ ไอ Machine Learning เอ่อ เอส ที โอ ไอ ซี โอ เนี่ยเข้ามาเปลี่ยน landscape ของการให้บริการทางการเงินและก็ตลาดทุนอย่างมากในหมู่ของกลุ่มนะคะ regulator ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ศึกษาทำความเข้าใจแต่สำคัญสุดอย่างนี้ค่ะทำอย่างไรให้ผู้ลงทุนเนี่ยเข้าใจในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วก็รับทราบถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ regulator เขาบอกว่าตั้งคำถามว่าจะต้องมาออก standard ร่วมกันไหมเขาบอกระวังระหว่างออกออก standard อยู่เนี่ย speed ของการเปลี่ยนแปลงมันก็ เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว มันก็ไล่ตามไม่ทัน แต่สำคัญสุดวันนี้สิ่งที่เขาถามหาอยู่นะคะ คือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าความเสี่ยงเขาบอกว่าเรื่องของตัวเทคโนโลยีกับการเงินเนี่ย operational risk เนี่ยมันมีมากกว่า investment risk นะคะ เพราะงั้นหัวใจสำคัญที่ก.ล.ต.จะเน้นในสมัยที่พี่มาเนี่ยคือ cyber security นะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยก็คงจะมาเน้นเรื่องของ Digital Transformation ด้วยนะคะทำให้องคาพยพของทั้งองค์กรเนี่ยมองไปตั้งแต่ต้นทางนะคะ กลางทางแล้วก็ในส่วนของการกำกับดูแลนะคะ หัวใจของ regulator เนี่ยเขาจะพูดกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่อง investor education ในส่วนของเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์คริปโต แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยี เข้าใจว่า ก.ล.ต.ไทยพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะระดมสมองระดมความคิดนะคะ รอบนี้พี่ไปนะแม้ว่าเป็นวันที่ ห้า ของการทำงานของพี่เองนะคะ แต่เพื่อน regulator แอบไปคุยกันบอกว่า โอ้มาแบบ speed เร็วเลยเนาะ ก็กดปุ่มให้ความคิดเห็นนะคะ เพราะจะต้องทำให้เขามีความเชื่อมั่นว่า แม้ว่ามีการเปลี่ยนนะคะคนบริหารงานแต่งานของทีมเนี่ยยังดำเนินงานตามสายงานตามแผนงานได้ แล้วเราก็ได้รับความกรุณานะคะที่ประชุมเห็นชอบให้เราเป็นเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม เอ พี อาร์ ซี ประมาณเดือนกันยายนปีหน้านะคะ สิ่งที่จะได้มาแน่นอนละค่ะศักยภาพของผู้บริหาร ก.ล.ต.จะต้องมีการนำเสนอให้เห็นนะคะ เราก็เชื่อว่าเรามีเคสดีๆนะคะ พัฒนาการดีๆเนี่ยไปแลกเปลี่ยนให้เขาทราบในเรื่องของตัว digital asset เหล่านี้นะคะ ทางธรรมชาติล่ะค่ะ มีทั้งส่วนคนที่รู้แล้วนะคะรู้บ้าง แล้วก็อาจจะยังไม่รู้นะเราก็ต้องแบ่งโปรไฟล์ของตัวผู้ลงทุนให้ถูก สิ่งหนึ่งวันนี้ที่เราเน้นย้ำนะคะที่มีเว็บนะคะ เสี่ยง เสี่ยงสูง ดอท คอม เนี่ยก็เป็น educational นะคะ ให้คนที่ทั้งหมดในสามสายที่พี่พูดน่ะรู้อยู่แล้วนะรู้บ้างแล้วก็อาจจะรู้ไม่มากนักเนี่ยได้มีการที่จะทำให้ตัวเองคุ้นชินกับกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ แต่สำคัญที่สุดนะคะ ว่าผู้ลงทุนตัดสินใจลงทุนอะไรเนี่ยต้องขอเรียนนะคะว่าต้องเข้าใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจเนี่ยโทรหา Help Center ของ ก.ล.ต.ได้นะคะในส่วนนี้ก็เรียกใช้บริการจากพวกเราให้ถี่ขึ้นกันแล้วกันนะคะ